บัดนี้เป็นครั้งที่84ตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์สองพันห้าข้าพเจ้าในาพระสังฆ์สุริสงของเปนว่จจรรยาจะสาธัยพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจา้าองค์ขปุณสเร็จดุลหลวงปู่บุญเด,ด่นหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพระาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสธยาธัยของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตรัตากูบาอาจารย์และเทพระาเาทั้งหลายโปรดจงบัันนนดาาาาลให้้้งขพเเจป็สมธิอครา่ร บทสวดชนมเทวดาสัมมันตาจักกะวารีสุอัตตาขเชตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสุนันตุสขมงขะทังสเคกาเมจรูเปคิริสิขารตาเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตะลุวะนขะเนเคหะวัตถุมหิเคเตภูมามจะยันตุเทวาชรัฐรวิสเมยักขักันทภะนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวะระวจันาสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนาาโลอยยม์พะทันตา ธรรมมัสโสนกาโรอัยยมพัทันตาธรรมมัสโสนกาโรอัยยมพัทันตาบุตสวดธรรมการสิทธิคาถาณโมตสสะภควาโตรหัสโตสัมมาสัม <OR> พุทธสนณโมตสสะภควาโตรหัสโตสัมมาสัมพุทธสนณโมตสสะภควาโตรหัสโตสัมมาสัมพุทธสัณบุตสวดสัจจการิยาคาถา นัตถิเมสาระนังอัญังพุทโธเมสาระนังวรังเอเตนะสุตวชเชนะสุติเมโหตุสัพปทานัตถิเมสาระนังอัญังธามโมเมสาระนังวรังเอเตนะสุตวชเชนะสุติเมโหตุสัพปทานัตถิเมสาระนังอัญังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสุตวชเชนะสุติเมโหตุสัพปทาบทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอติกาคาถา มหากรุณิโกนาถุอัธยาสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมะเอเตนะสุรวัชชนะมโหตุสภุปปัฏฐวามหากรุณิโกนาถุหิตายสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมะเอเตนะสุรวัชชนะมโหตุสภุปปัฏฐวามหากรุณิโกนาถุสุขายสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมะเอเตนะสุรวัชชนะมโหตุสภุปปัฏฐวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาสักเกสุวิหารติกะเปียร์อนุทูตสมิงมหาวเนมหาตาพิภูตสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิพิภูตสเตหิสัเพเหวะรหันตหิทัศหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระขาวันตังทัศนายะพิภูตสังคัญจะอนาคตจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทหุสิอยังโพบควาสักเกสุวิหารติกะเปียร์อนุทูตสมิงมหาวเนมหาตาพิภูตสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิพิภูติหส เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุตนติภคาวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะยานูนะมะยามปีเยนะภควาเตนุปัสสังเมยามะปุปัสสังมิตวาภควโตสันิเกตเจกขถาภาษามาติอนขวตเทวตาเสยถาปีนามะภะราวาปุปุริโสสัมมัชิตังวาภาหังปะสารยาปะสาริตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อระหัวตาเทวตาภะคุันตังอภิวาเจตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโผเอกเทวตาภะควโตสัตติอิมังขัถังอภาสสิมหาสัมมาโยปวัตนัสึมิเทวกายะสัมมาคตาอาคตาหิมังธามะสัมยังทักกิตาเยวะอปราชิตะสังขติอระหัวปราเทวตาภะควโตสัตติอิมังขัถังอภาสิตตระพิคโวสัมทะหังสุจิตตังอัตโนุชุกกะมะกังสุสารถิวะเนตานิขะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อาตโหะปราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคัทังอภาสิีเชตวะคีรังเชตวะปะรีทังอินทะคีรังโอหันจมมานิชานเจจรัติสุทาวิมะราจักุมะตาสุทันตาสุสุนะคาติอาตโหะปราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคัทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตยะมิสันติอภัยยปุหมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายยปะริปุลเลสันติติ อนโผพระขบวาพิขุอมันเตสิเยปพยเยนะพิฆเวทัสสุรุกขาตูสุเทวตาสนิปฏิตาผลติตถาคตังทัศนายพิขุสังคัญจะเยปิเตพิฆเวอเหงิสุงอธิตังมัททันังอาหารอาหารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานลเอตาปรามาเยวะเทวตาสนิปฏิตาเอเหงิสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตพิเคเวพระวิสังติอะนาคัตมัทนานังอราหารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพ,พัคขวันตานังเอตตาปรมาเยวะเจวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิไหมหังเอตระหิอจิกิสานิพิเคเวเทวกายานังนามานิปิตติสานิพิเคเวเทวกายานังนามานิเจสิสานิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสารุกระมณสิกโรธะภาสิตสานิติเอวังพันเตติโคเตพ,พ,พ,พิกโหภาคบโตปจัตโสสงภาวะเอตตะทวจั สิโลกาะมะน,นุกัสสามิ <c oughs> ยัถตถูมมาตทัสิตายสิตาคิริัพลังปหิตตาสามหิตตาวุฑูสีหังวัสลีนารโรมะหังสาพิสามุโนโอทตาตมะานาัสาสุทาวิปปสันนัมะนาวิลาเพยโยปัญจสเตยัตาวาวัณิกาปิรวัทเวตถาโตอมัสติยสัทธาสาวะเกศาเสนระเตเทวกายะพิกันตาเตวิชาถภิขขวเตจะอา,าับปะมะกรุสุทาวะพรศาศาส,าสานา เตสัมปตุระหุยานังอมัตุสานะทัศนังอปเกสตัมัทธุงสหัสสัทธัสตัเริงสตังเอกสหัสสานังอมัตุสานะมัทสุงอปเกนันตมัทธุงทิสสัพพะพุตตาอหุงตันจัสมังปิญญายักวัติจาวานจักรกุมาตตาตอมัญตัิสถาสาวกเกสันเมระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนัทธภิกขวโยเยวะหังปิตายิสัมิคิรหิอนุปปุพโส สัตตสหัสสาวิยะขาภุมมาถากุตวัธวาอิทิมันโตทิติมันโตวนาวันโตยะสัตส mm ีโนมุธมนาพิกามุงพิภุนางสิมติวะนังชะสหัสสาเหมากวตายะขานานะต่วันนี้โนอิทิมันโตทิติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนมุธมนาพิกามุงพิภุนางสิมติวะนังสาตายคิลาติสัพพัสสายะขานานะต่วันนี้โนอิทิมันโตทิติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนมุธมนาพิกามุงพิภุนางสิมติวะนัง อิจเจเตโสรัสสะสหัสสายขานานะตะวันนี้โหนที่มันโตพิติมันโตนะวันโตรัสสีโนมุทมานาภิกกามูภิกขุนังสิติมะนางเวสามิตาปัญจสตายขานานะตะวันนี้โหนที่มันโตพิติมันโตนะวันโตรัสสีโนมุทมานาภิกกามูภิกขุนังสิติมะนางกุมเพโรราชักะหิโกเวปุลแลสันนิเวสนางคุโยนังสะตะสหัสสังยขานางปะนิรุปาสติกุมเพโรราชักะหิโกสปะคะสิมติมะนาง ภูร <rude S 2> ิมันจัดท <iałem S 1> ิสังราชทัตตะรัโถปัสสะสติอ er ันทพพานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสรุตตปิตัสสะพระหัวอินทานามาหาตภาราอิทิมตุทิฏฐิมโตวันัวันโตยสัตสีโนวันัพมนาภิกกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังทักขีนันจัดทิสังราชาวิมุนโถตปัสสะสติอุปพันธานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสรุตตปิตัสสะพระหัวอินทานามาหาตภาราอิทิมตุทิฏฐิมโตวันัวันโตยสัตสีโนวันัพมนาภิกุนัั ke, ังงสมิิตว ปัจจิมันจัตที่สังราชาวิรุปภคุปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสศีโสภุตปิตัสสะภระคัโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตผิติมันโตวันโตยัสสศีโนมุธมนาพิกามูพิกุลังสิมติงวนังอุตตระนัจที่สังราชาวิรวฬภตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสศีโสภุตปิตัสสะภระคัโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตผิติมันโตวันัมโตยัสสศีโนมุธมนาพิกามูพิกุลังสิมติงวนัง กุริมัชิสังทัตตรัถโธทัชกินนนวิรุหโกปัชิเมนวิรุปกโขกูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสาทัทันลมานา,นาอาัตถังสุวรนณีกปีรวัทาเวเวได้สังมายาวิโนทาสสาอากูวันจะนิกาสถาไมายากุเตมหูเวเตมหูวิภูจะวิภูโตสหะจันทานุกามาเสเโธจะกนนินุคันธุนิคันธุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาทลิจิตตเซโนจะขันทัพโพนโรราชัชโนสะโพ อากูปัญจสศิโหเจวะตินพารูสุริยวัชชาเอเตจันเยจาราชานงคันทัพพาชหาราชุพิโมทมะนะอภิกรรม,มุงพิภูนังสิงหิวันังอถากูนาพักษานาคาเวสาราสหาตัชกากรรมพระรัศฐราอาภูปายาคาสหายาติพิยามุนทัทตะร,รัฐาจะอากูนาคายัสสินโนเอราวันงวมหานาโพโสภาคาสมิติวันัง เยนาคราเชสสหาสหรติทิพาทิชาปะกิวิสุทธจขูเวหายาสาเตวณัมชาปตาติตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชนะมาสิสุปนัโตเขมมะคาสิพุโธสังหาหิวาใจหิอุปหะยันตานาคสุปนาสารณะมะคังสุพุทธังชิตาวชิระพัตเถนะสัมพุทธะกสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสติทิมันโตยัสสีโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราฐานะเวขสาเวปจิตติสุจิติจะปะหมาราโทนมุจิสหสัสตันจพะพัตยุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในเหตวาพะลินเสณนางราหุพัทธ,ธมุปาคมืงสะมโยธานิพัทันเตพิปุราสิติงวะนังอาโปจะเทวัตพทวีจะเตโชวโยายุตถาคามงวรุณาวารุณาเทวาโสมจะยะสัสสหสหะ เมตตากิดุณากายิกาอาปูเทวายัสสัชโนทเสเตทัศตากายาสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตอสัจชโนมุทธมนายพิการมุพิพูนังเซมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหริจะอะสมาจัตถุเวยามาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาปูปุรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาปูปุรักิตานักขตตนนิปุรักิตวาอาปูมันทาวะราหกาวสุนังวะโวเสดโถสักรปะขปุรินทัตโถ ทัเตยทัศธากายสัพเพนนนัตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนับวันโตรัสสัตสีโนมุทมนาพิกาเวูลพิภุนัสิวติงวณังนาคู่สหคูเทวาชะละมาคิสิขาดิวะอาทิตตะกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสีโนวัฏุนาสหธรรมะจะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยยบรุจิราอาภูอาภูวาสะวะเนสีโนทัศเตยทัศธากายาสัพเพนนัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนับวันโตรัสสัตสีโนมุทมนาพิการมูลพิภุนัสิวติงวณัง มมสมัมสานามหาสัมมานามนุสสานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอากูอาภูมโนปทูสิกาอัากูหรโยเทวเยจารุหิตตะวาสิโนปารคามหาปารคาอากูเทวยัส huh? ัตสิโนทัศเตยทัศธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทีิมนตุชิติมันโตวันัมันโตยัสัตสิโนมุธมานาพิกขมุภิปุนังสิงติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาภูเวะนาสสะหะโอทัตะไคหาปาโมขาอาภูเทววิจักขนาสทามัตตารัชามิสกาจยะสัตสิโน ฐานะยังอาขปันโชยทิสาอภิวัสติทศเสตยทศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอที่มันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสินโนมุทัมนาภิกขมุพิกุนังสิมิติมนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจัทยสสินโนสัมปิทตการามะเสถาโชตินามจะอาสวานิมานะรติโนอาภูอัตถาภูปะระนิมิตาทศเสตยทศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอที่มันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสินโนมุทัมนาภิกขมุพิกุนังสิมิติมนัง สถีเตเทวนิกายาสัเพนานตะวันนิโนนามันวเยนะอัันถุงเยจันเยสัทิศาสหะปาวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมักนาสวังท่าเขโมคตรังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพธรมมาปาระมัตโตจะพุตตะอิทธิมโตสหะฉันนั่งกุมารโอติโสจะสุภาคัสมิติวะนางสหัสสธรรมะโลกานางมหาธรมมาทิจิทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยรัสสีโสทัศเสรษฐิสราอาคูปัจเจกาวัสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหายุโตปริวาริโตเตจักสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสธรรมเกมารเสนาอภิกรรมิปัสสะก,กันหัสมันทิยังเอทะกันหะทะพันธาทะราเคนะกันธามัทุโสมันตาปริวาริทะมาวมุญจิตทะโก,กจินังอิติธรรมมหาเสนโนก,กันหัสเสนนัอเปสยิยิปาริณาตาระมหัจจะสรงังจตวนะเพระวงัง ยถาปาวุสโกเมโพธานะยันโตวสวิชุโกโตถาสโสปัจจุทาวัติสังกุโตอาัยอยังวเสตันจัตสพังอภิญญ,ญายักววะกิตะวันจักรภูมาตถาโตอมันติยิสัทธาสาวเกศศาสนระเตมารเสนทิกันตาเตวิชนะทัฐพิฆโวเตจะัตตาปะมะกลุงมจตวรรษพุทธสาสนังวีตะตะราเคหิปะกามุงเนสังลมปิอินชัยยงสัพเพวิชิตะสังขามะพยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปะกรณ์โมเมพุทธเตชะสาระตะณตะยะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายประเมสุราสิทธิพระมาจาินทาจัจจตุโรกาคัมภีรักขกาสับุททาภูตุงคังคาจาสะสัพรมชัยยประสิทธิพระวันตุเต ชัยยะชยะธรณีธรณีอุทัติอุทัตินาทินาทีชยยะชยยะขะนลละตนละนิสัยนิไลใส่เสนาเมราชพนราชีชยยะชยยะคำพีระสองพีนาเกณฑทักษิณพีสัจจคุตตการีชยยะชัยยะทุนนิตนิตาโรคีชยยะชยยะสิงคีสุทธาทานะมุขชา ชัยยะชัยยะวารุณะมุขาสตาชัยยะชัยยะตัมปาธิตนาคบุรขัญทบชัยยะชัยยะขจฉพลนัครุโลสุการะผู้ชงศีรักยาคติปาชัยยะชัยยะวารุณะมุขายาตาชิตตาชิตตาเสนาิปุลนักสุทธิอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตาเรศตาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติศตาชัยยะชัยยะมกราชัญยาขวัคเญชัยยะชัยยะวารุณะยะเกชัยยะชัยยะรักเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพระเมธขณา ชายาชายาราชาธิราชาชัยชายาชายาปัทวีนาสพังชายาชายาอรหันตาปาเจกพุทธสาวังชายาชายามเหสุโรหะโรหาลินเทวาชายาชายาพระมสุรโขชายาชายานาภูวิรุฬหังโควิรุฬกโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรหะยุโนปิจัต อธิวายโญจะาปชนโหกุมาโรทัตรัตโกอัทารสังมหาเทวสิทธิตาปัสอาทโยอิสิโนสาวกาัไพชยารามพภะวันตุเตชยยะธโมจสังโคจฉัทสปารโรจชยยรกามเอเตนะชยยะเตชยนะชยยสุทถีพาวันตุเตเอเตนะพุทธเตชยนะหวตุเตชยยมังขลัง ชยโยปิพุทธสัติลิมาตโตะอายังมรัสัจัปปาปิมาตโตปราชโยุโคสยางโพธิมันเทปโมทิตาเฉยตาทัาปรมะขณามเหสีโนชายโยปิพุทธสัติลิมาตโตะอายังมรสัจัปปาปิมาตโตปาราชโยุโคสยางโพธิมันเทปโมทิตาเฉยตาัฐาอินทะขณานมเหสีโนชยโยปิพุทธสัสิลิมาตโตะอายังมรัสัจัปปาปิมาตโตะปราชโยุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตาัฐาเนวะขณามเหสีโนชยโยปิพุทธสัติริมาตโตะอายังมรัสส ตปาปิมาตโตปรชาชโยอุโอคสยามโพที่มันเทอมุทิตาชฉยตถานาคคขันนาเหสิโนชโยกเปพุทธสัจนมิมาตโตอายังมรัสสจปาติมโตปรชาชโยโอโคสยาโพที่มันเทอมทิตาชย,ยตถาสัพรมคัคขันนาเหสิโนชญญัยันโตโพทียังุเลสยาน,านาังทิวัฒโน เอวังตะวังวิเชโยหุหิชยยะสุชายยะมังคะเลอปปราชิตาปลังเกสีเศษปฐวีปกคะเลอพิเสษเกสัพพะพุทธานัาปัชปะตตัวปะโมทติสุนักขตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุปุิตังสุขโนสุมุ่งหุโตจะสุยิฐถังพระมัจริสุปทักขินังกายะกรรมมังวันจกรรมมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมมังปณิธีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรพันตเตปทักขินเนเตอัทธารถาสุภิตาวิมหพุทธะสาสเนอโรคาสุปุิตาโหตัสสาหัสสเพหิยติพิ สุนันตุปลโตเยเทวะอสัญมิฐานิอธิคตาธีคายุการสัทธาหงตุสุตตาหงตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานักขันตุชินาศะนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปูเรตุมโนรัถายุตกาลีปวสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัฏทวเตสานิทวาเรีปุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอนหัขตุยะถาระหังวสุธังมัติยามัสุตัง เอวามีสุตังเอกังสังรวิาพกวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะในอนาคุงติกัสสะอาราเมตตระโขพคกวาพิกุอมเตสิพ,พ,พิวติภัทันเตติเตพ,พิกุลพกวะโตปัจจสโสสพภกวาเอตตะเทวจั ปูปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปปาทาวาตถาและคตานังจิตาวัสสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตตาสัพเพสังขารานิจาติตังตถาคโตวัพิสมุจจิติพิสมิตติพิสุพุจิตวะพิสมิเตวะจิตคติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวาติวิภัชติตัณีการติสัพเพสังขารานิจาติ อุปปัฏาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปปัาวาตถาคตานังทิตาวัสสธาตุธรรมจทิตาตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุขติตังตถาคตัวพิสังขุจติพิสมิติอพิสังขุจตวะพิสมิตวะจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาติวิภาชติตันติโลติสัพเพสังขาราทุขติอุปทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปปัาวาตถาคตานังทิตาวัสสธาตุธรรมจทิตาตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมาอนัตติ ตังตถาคตัอพิสัพพุชติอพิสมิติอพิสัพพุจิตตวะอพิสมิตตวะจิตติเทเสติปัญญะเปติปัททะเปติวิวารติวิภัชติตติกโรติสัพเปถะมานัตติอิทัมโวจพะคะวาอัตตะมะนาเตภิกขุภควโตภาสีตังภิตอภินังคุนติบทุพเจรติกลตคาถา อติตังนานวาคะเมยยงนปัตติกังเถอานาคตังบุคคลไม่ควรตัดทิศถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรโผถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตติธัรมปะหนินตังอตตันจะอานาคตาังสิ่งเป็นอดีตเขลาลักไปแล้วสิ่งเป็นอนอาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันันจโยธรรมบังตัถาวิปัสสติอสังเฮลังอสังกุป,ปังตังวิธานมัททุป,ปูหเยผู้ใดเห็ุน้ำมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ้งแจ้งไม่ก็ไม่คล่องแครงกัคนเพราะคุณอาจารย์เช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจามาตัปังโกชัญญามรณะ ความเพียรพินพิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังค์คัปปันเตนะมหาเสนนนะมัจุนาเพราะการปฏิบัติต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมิหาริมาตาปิอโหรตะมะตันจิตงังตังเวพเาเตกรัปโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นในเกตคันกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นหน้าปิมพยงราติเดียวกัน่าชมบท <c oughs> สดธรรมะสังเวคปัจจเวทนา สัพเพสังขาระนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนั้นมรทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตังชีวิตเป็นของไไมมมมม่่่่ยยยยยยยัััััังงงงงงืืนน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 ททุกขรรณะะาาาาาควววตตตตเเเเปปป็็็อออสิจแ้ มรณะปริโยสานังมีชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายที่สุดลอกชีวิตต่างมีอันยิ่งตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงม่าร่างนุ่งยิ่ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตุคนที่จะสังเวชยังกายโยจิรังห่างกายนี้ไม่ได้ตั้งหนึ่งนานปต่บุญญาโนคันสป่าจักบุญญาหุดทวนเขาทิ้งเสียแล้วอีิเสสติจักนอนทัศปัทนิสิ่งแผ่นดินกะอิงขลังอุวาประดุดยังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนที่รัดถังหาประโยชน์นีได้อันนี้จะวัตถสังขาราสังขารทั้งหลายเนที่ยงห อุป,ปาทวัฏยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปัจิตวันให้รุนฉันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุป,ปสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสอย่างยิ่งสัพเพสตามันติจัตสัตทั้งหลายทั้งปวงกังตายอยู่มะิสูจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมร,รมิสามิเตาก็จัดตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมตถสัมาส,ามสยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแกเราเลยบุสวไม่ตายอย่างจริงจี ແກນຈິພຸສະລັງກຳບັງສັບເຫヒພັດຍມຕຕຸຄົວາ เนอธิขตาจิคายุคัสตาหงตุสุติตางหงตุทุกขะพมุนจันตุมาตาปิตาสุติตังหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพยาติกาสุติตังหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพอยาติกาสุติตังหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุติตังหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชะยะสุติตังหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุตมิตุัตุสพพเเทวงหงตุทุกขะพมุนจันตุสัพเพสสามััตินเทสวดบููชาหลวงป่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะขวานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะขวานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะขวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาศินีถุเปฆเรโพธิฆเรติหิงตหิงตาธรรมะธานีนะภัตวันตุปุชิตาโสติงการลเททวิหารมัทะเลเถราจัมมัชย์นะกวัคจัพพิฆาโวสารามิกจทานะปฏิอุปาสกาขามาจัตเทสานิขามาจัติสรา สัปานะปูตัสุปิตาภควันตุตเตชลาภุชายะปุจจันทสัมภวาสังเสทชาติอัธวปปาติยาเนียนิการธรรมาวังปิติเจเตสพเพปิทุกขสกะรนตุสังขยังฐานตุจิรังสตังธรรมูถมัทธราชุคขาสังฆโหทุสามะโควัฏฐานยะจะหิดายะจะอัมเหรขตุสธรรมูสเพปิธรรมจาริโน วุติสัมปาปุเนยามะธรรมในอริยป,ปะเวจิเตนนาเปปามธธาสังน่าหุ่นตัวสัพเพปิปานิมนพุทธสาสนาสัมมาทาลังพระเวชฉันโตกายเ,เทวปวสุวุติภาวะายาัตตานาังสัมมิทงังเนตุเนทะหนึงมาตาปิตาจตระชังนิจังรักขันติปุตตะกาังเอวังธรรมในนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพธา <c oughs> เทวตาอุโยชนะขถา,ขา ทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาหัวตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจะอัมเหหิตสำพตังคุญยสัมปัทังสัพเพเทวานุโมทังตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังลักษันตุสัพพะทาภาวนาภิระตตาหัตุขัจฉันตุเทวตาขตาสุเมงคารัคถาหัวตุสัพพังสุเมงคารังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุตนจงหัวตูเนื่องธรรม หัวตุสัพพังสุมา,า,ามลคณาลน,นักขันตูสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสจีหัวตุเให้รานตรัง์หัวตุสัพพังสุมาลคณาลนักขันตูสัพพเทวตาสัพพะสังขนา,งาน,นุภาเวนะสจีหัวตุเให้รานตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปจการันจายังพลังประธานการันจเชนะลักข์ขันระธนีสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจจการันจายังพลังอัานการันจเตชนะลัขันประธสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจการันจายังพลังอานารันจเชนะลักขันระธสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจการันจายังพลังหะานารันจเชนะลัขันระธสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิการันจายังพระหลังประธานการัจเชนะลักขาันประธานีสัพป ทธาภรณ์ปตาปัจเจกานันจายังพลังอาหารตานันจัเตชินะลักขันภรณิสัะปโสสัพเพพุทธาภรณ์ปตาปัจเจกานันจายังพลังอาหารตานันจัเตชินะลักขันภรณิสัะปโสสัพเพพุทธาภรณ์ปตาปัจเจกานันจายังพลังอาหารตานันจัเตชินะลักขันภรณิสัะปโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สุดสัทธยาพระพุทธมนี าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศสวัสดเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนานงเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีนนพันปีบลวงพุทธเสดศุสวรรค์าลายขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลังแรงได้อันธรุญมั่นคงเป็นสาม,มาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอุปสารยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำเนินลำล้มด อยูทั้งขอเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสารุการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิ์菩萨พอน้องส่งอารภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายเศิษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาลงถึงวัตถุมงคลงงทั้ปวงที่สามสิ่งอมุตได้จัดสร้างขึ้นให้เป็น้วยพุทธ,ธานุภาพเทวนทานุภาพและนุทานานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยินให้เป็นสิริมง,งคลแก่ผู้เข้าฟองและบูชาทุกประการเชิง